ไหม
ไม่รู้
ตายหมดแล้วโอ้ยแล้วเราจะเอาอันไหนไปโปรยอ่ะ ไปซื้อเอา
เอาตักข้าวเข้าปากเร็ว
เออเออดาวดาวรวยปีนี้สวยๆเนาะดอกก็ใหญ่
มาเร็วเร็ว
สีสวยมากเลยเอาเสียงอะไร
ไหนว่าจะนอนแล้วทำไมเล่นมือถืองั้นก็ตื่นมาเล่นกับเซนซะเดี๋ยวดีๆไม่งั้นเซนไปหาแล้วนะ จะเอายังไง ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้คือแปลให้เรียบร้อย
ได้ ใช่ แล้วป้าว่าขอพักป้านอนเซนก็ไม่ยุ่ง แต่หันไปเล่นมือถือ อะไร
ถ่ายอยู่นะ
อุ้ย
เห็นหมดเลย
เร็วตักเข้าปากเร็ว
ยิงตาตาเก๋ๆดูเป็นยิงแป๊บเดียวก็
อืม แล้วเจเจป้อนด้วย เจเจป้อน
เอาเอากินเองกินเองเร็วเร็วเร็ว
เจ๊ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวเซนอ้ามโอ้โห โอ้โห เก่งมากเลย
ข้าวคลุกไข่กับปลาเออดีมีประโยชน์ดี
น่าลุกแล้ว
พรุ่งนี้วันพระเหรอ ต้องซื้อดอกไม้มา